นี้นะครับผมได้แก่ ได้แก่ กลุ่มปะการัง ขอเชิญปะการังด้านบนเวทีเลยครับผม
ปะการังค่ะปะการัง
ทั้งหมดเลยนะฮะ ครับคนนี้ใช่หรือเปล่าครับอ๋อนึกว่า
ไม่ไม่เขาเป็นนางวันทอง
เอาแล้ว
นางวันทองหลายใจ เออเออเสริมมาเลยค่ะ เออเจ้าเจ้าเออเจ้าเออเออ มาแล้วนะคะ เออต้องฉลองอย่างนี้ต้องฉลอง ฉลอง โอ้ ย กลุ่มนี้นะสุดยอดมากเขากู้ระเบิดกันไม่เปียกน้ำแต่ชีเปียกทั้งตัว
สุดยอดจริงเลย
เราให้คะแนนความทุ่มเทเยอะนะคะอ่า ค่ะพี่เป๊ก
โอเคครับ ในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์สุริชาชนทิชาครับผม <laughs> ผิดอีกแล้ว ท่านอาจารย์ชนทิชาสมสะอาดนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวเชิญ
หรือแม่ปิ๊กของเรานั่นเองครับขึ้นมามอบรางวัลนะครับผม
อะไรอ่ะ อุ๊ยแม่เจ็บขาเอาพี่เต็กช่วยหน่อยเร็ว เอสามตัวอะไร
คือคุณแม่ของเราไปเล่นบานาน่าโบ๊ทนะ
เดี๋ยวตอนแรกก็ชวนลูกเล่นนะคะพอหายไปสักพักแม่ไม่ไหวแล้วนะลูก
ไม่ไหวนะตั้งแต่เกิดมาอายุหกสิบปีเพิ่งเคยเล่นนะ
พี่แต๊กคนเดียวนะ
น่าสะกิดพี่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
นายไม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวยังไงแม่ขอดูโชว์ก่อนแล้วกัน
ต้องมีโชว์สิเออ
อ่าแม่ต้องดูโชว์ก่อน
ได้ที่หนึ่งทั้งที
แม่ระวังตกเวทีนะ
เอาเพลงเพลงอ่ะ
อ่ะ
ฮัลโหลครับอ่ะไม่ดัง
เดี๋ยวอีมุกนี้เล่นทั้งวันเลยนะ ไม่ดังเนี่ย
อ่าเชิญเชิญพี่พี่พี่ใหญ่ครับพี่นนท์ครับ
พี่พี่พี่
อ่าโชว์เดียวแล้วโชว์เดียว
พี่นุ่นพี่นุ่น เบื่อไอ้ขิงมากเลยขิงบาทเดียวเนี่ย เอาไปเก็บกับเตาได้ไหม อ่ะ
อ่ะยังครับพร้อมหรือยังครับพวกเราพร้อมแล้วนะครับคนดูพร้อมหรือยังครับ อ่าปะการังพร้อมครับสามสี่ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
เอ้ยชะชะชะ
ดูปะการังแล้วสบาย แล้วพี่พาไปกินตับ
ตับตับ
ตับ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 
ตับตับ เดี๋ยวเวลาตับนี่ออกแนวอยากแหยงตับตับตับคืออยากจะตับหรือไม่อยากตับ
เหนื่อยแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะเชิญข้างหน้าไหม
ไม่เอาค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เออ
อ่ะ
นี่แหละชนะใจเพราะตับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเชิญเรียนเชิญอาจารย์ชนทิชาค่ะ มอบ
สื่อมวลชนครับสื่อมวลชนถ่ายภาพด้วยครับ
สื่อมวลชนอ่ะพี่ไปรับก่อนเลย เชิญเลยค่ะ อ่าถ่าย
เป็นความสำเร็จนะฮะจาก การ ได้ร่วมทำอะไรอย่างยิ่งใหญ่มานานนะฮะผ่านร้อนผ่านหนาวมานานกว่าจะได้รางวัลนี้นะใช้เวลามาหลายปีนะฮะ ต่างคนต่างภาคภูมิใจในรางวัลนี้มากเลยนะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมที่เราจะได้รับรางวัลนี้ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับนอกจากที่นี่ที่เดียว ก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระทึกนะฮะอ่าระลึกนะฮะเรียกคนเดียวอีกแล้วเรา เป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผม คือรางวัลนี้นะนอกจากผลคะแนนการทำกิจกรรมแล้วเรายังคัดหน้าตาด้วยนะ คือหน้าตาขี้เหร่นะ
ชอบมากพี่คนนี้จี๊ดที่สุดในกลุ่มนะคะอ่า
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอเสียงขอบคุณท่านอาจารย์ชนทิชาของเราด้วยนะคะ
ครับผม